โอเค ตายแล้ว แมวที่บ้านได้กินข้าวยังวะ ถามเมียแป๊บ ที่รักจะให้ข้าวน้องเหมียวหรือยัง เอ้ายังไม่ได้ให้เหรอ อืม เอ้ย เฮ้ยได้ละ วับ เอาหูยกิ้งกือมาได้ไงวะเนี่ย พ่นยาฆ่าแมลงแล้วเนี่ยมันยังมาอีกวะ เรียบร้อยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม
ฮะ นี่น้องมันจะร้อยยี่สิบได้ยังไงน้องเติมน้ำมันยังไงเนี่ยน้ำมันพี่ไม่ขึ้นเลยสักขีดหัวจ่ายน้ำมันเสียหรือเปล่า
เออก็ไม่ได้เสียนะครับผมเติมให้คนก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ปกติดีนี่ครับ
มันจะไม่เสียได้ยังไงเนี่ยดูสิถ้าน้องเติมให้พี่จริงมันต้องขึ้นสักขีดสองขีดแล้วนี่มันไม่ขึ้นเลยเนี่ยลองมาดูดู เห็นไหมเนี่ยมันมันยังเท่าเดิมอยู่เลย
โอ้ยจะทะเลาะกันอีกนานไหมคะฉันจะเติมน้ำมันนี่เติมเสร็จก็รีบออกไปดิ
อ้าวพูดอย่างเงี้ยอยากจะมีเรื่องเลยไงอีกางเกงช้างคิดว่าสวยตายแหละ
โอ้โห มาเติมน้ำมันมันเกี่ยวอะไรกับสวยฮะทำไมฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับ
อยากตีมาดิ
ทั้งพี่ๆทั้งสองเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ อ่ะพี่ครับผมต้องขอโทษจริงๆครับคือ พี่รอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
นี่น้องจะโกงพี่หรือไงฮะ
เออผมไม่ได้โกงนะพี่คือผมเติมให้พี่แล้วจริงๆเนี่ย
เนี่ยก็เห็นเห็นอยู่ว่าน้ำมันพี่ไม่ขึ้นเลยพูดอย่างเงี้ยพูดไม่รู้เรื่องนะไปเรียกเจ้าของมาร้านมาเลยไป
โอ้ยเสียเวลาจริง ไม่ตรงไม่เติมมันแล้วเว้ยไปเติมร้านอื่นก็ได้วะ
พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับพี่
ไม่ต้องเดี๋ยว
พี่พี่ พี่
ฉันก็ไม่จ่ายเงินให้หรอกนะน้ำมันก็ไม่ได้สักหยดเดียว
เฮ้ยพี่ไม่จ่ายไม่ได้นะครับถ้าพี่ไม่จ่ายเนี่ยผมโดนหักเงินเดือนแน่เลยพี่นะครับขอร้องแล้วครับพี่
นั่นมันก็เรื่องของน้องไม่เกี่ยวกับพี่
พี่ พี่ ไอ้ นี่ก็อีกคนนึง จะบอกเจ้าของร้านยังไงวะเนี่ย น้ำมันก็เติมให้แล้วนี่หว่าทำไมไม่ขึ้นวะ
Yes สมน้ำหน้าเด็กปั๊มคนนั้นเนาะเยลลี่
คนแบบนั้นมันสมควรแล้วแหละที่จะต้องโดนแบบนี้
นั่นไงเยลลี่ผู้หญิงคนนั้น นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
แย่แท้
เฮ้ยคุณ คุณทำนี้ทำไมเนี่ย คุณรู้ไหมกว่าฉันจะหาเงินซื้อน้ำมันขวดนี้ได้อะฉันต้องขายของเก่าอีกตั้งกี่วัน กว่าจะได้ขวดนี้มาแต่คุณกลับมาเทของฉันทิ้งง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะ
น้อง ถึงน้องจะเติมน้ำมันขวดนี้ไปรถน้องก็สตาร์ทไม่ติดหรอก
ใช่
ทำไมจะสตาร์ทไม่ติดล่ะคะ เออพี่คะ ขอเติมน้ำมันห้าสิบบาทได้ไหมคะ
ได้ ห้าสิบเนาะ เดี๋ยวพี่จัดการให้เอาตังค์มา เฮ้ย เงินมันตกนี่รีบก้มลงไปเก็บเร็ว เดี๋ยวส่วนน้ำมันเนี่ยพี่เติมให้เอามาเอาขวดมา อ่าน้องเรียบร้อยแล้ว นี่พี่เห็นว่าเป็นผู้หญิงเดินตากแดดมานะเนี่ยพี่แถมให้แล้วกันอ่ะเต็มขวดเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม เสร็จเรา
เฮ้ย น้ำส้วม
น้ำส้ม
น้ำส้มจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะน้อง พี่เอาน้ำมันรถมาคืนให้น้องละ
จริงเหรอคะ ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไร
เยลลี่ ไอเด็กปั๊มคนนั้นน่ะเราจะปล่อยให้มันไปทำแบบนี้กับใครอีกไม่ได้เด็ดขาดแกมีแผนไหม หัวอีกแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว วะ เปิดน้ำเปิดน้ำ เฮ้ยไหลแล้วไหลแล้ว
เต็มยังเต็มยัง
เฮ้ยเต็มแล้วปิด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  ไปไปไป รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
มีเป๊ปซี่จะกินโคลามิด เฮ้ย ใครมาเปิดฝาถังน้ำมันวะ แล้วนี่สายยางอะไรเนี่ย อืม น้ำส้ม โอ้ย ขอเช็คดิ อืมใช่เลยน้ำส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ใครวะ ใครทำวะออกมาดิ ดูดิเหงากล้วยยัดไว้ในท่อรถหรือเปล่า นี่อะไรเนี่ย
ชอบเติมน้ำส้มผสมน้ำเปล่าให้ลูกค้าไม่ใช่เหรอคะ ฉันเติมให้คุณเต็มถังเลยแหละ หวังว่าคุณคงจะชอบนะคะ คุณก๊อฟ ฉันเยลลี่ เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันที่คุณทำงานอยู่ ฉันขอไล่คุณออก โชคดีนะคะ
ไล่ออก โอ้ย อะไรวะเนี่ยมันเรื่องบ้าอะไรกันวะอยู่ๆก็ตกงานเฉยเลย โอ้ยไม่มีอารมณ์จะทำอะไรแล้ววันนี้ อารมณ์จะไปซื้อข้าวไอ้แมวก็ไม่มีแล้ว ไหนจะเลี้ยงเมียอีกไหนจะแมวอีก ตาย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 
เวรกรรมสมัยเนี้ย มันติดปีกนะคะ ทำอะไรกับใครเอาไว้ ก็ควรจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับไปเช่นกัน เยลลี่ซีรีส์